สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอย วี ไอ พี ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ครับ เมื่อวานก็เข้าเลขเกณฑ์เพิ่นอีกแล้ว เอาแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าอีกครับเอามาเบิ่งครับ ว่าวันเสาร์ครับ ครับ ฮานอย วี ไอ พี ประจำวัน
เก้าสอง
เสาร์ที่ ยี่สิบแปด
โอ้ย
อืม
<laughs> สองหกสองก็เข้านี่ดีเนาะ
ฮานอย วี ไอ พี ครับช่องแม่ย่าพารวยกดไลค์กดติดตามกัน อืม
อืม
ครับ คลิป
นี่แหละ
สามตัวครับ หกตัวครับ
หก
อ่ะเลขวิ่ง
เนี่ย
อ่ะ สามแถวครับหกตัว เลขเกณฑ์เป็นแถวแรกครับ มีสี่หก กับเก้าสองครับ แถวสองครับมี ตัวเดียวครับมีหนึ่งหก แถวสามครับมีสามตัวครับมีเจ็ดหกแปดเจ็ดและก็สองแปด เลขวิ่งเป็นคือสองตัวคือเก้าครับ มีสองกับหนึ่งครับอ่า เอาเด้อเน้นๆเอาไพ่มักตัวใดละเน้นตัวนั้นนะครับเด้อ โชคๆมันๆแล้วร่ำรวยๆกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวย สำหรับคลิปนี้
อืมมัน
โชคดีสุขผู้สุขคนครับ
มันมีเป่าด้วย
มันมีเป๋าเด้อคนว่ามา
สี่สี่มื้ออื่น
อ๋อ สี่สี่ครับทิ้งท้ายไว้ อ่ะ
กูอยากเอาลงเด้อ
เขียนไว้ก่อนเพิ่นว่า ซี ซี ครับฝากกดไลค์กดติดตามฝาก
อยู่ไสเด้เนาะบ่เห็น
ซีซีนำ อ้าวสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ